คลิปนี้มาแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนจอสำหรับมือใหม่กันนะครับ บางท่านที่ถามมาบอกว่าตอนทดสอบจอเนี่ยจอขึ้นปกติเลย แต่พอประกอบเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าเครื่องเปิดติดแต่ว่าจอไม่ขึ้นเกิดจากอะไร อาอาการเนี้ยนะครับมันมีหลายสาเหตุนะ อันแรกเลยดูที่จอครับ จอเนี่ยปกติมันจะต้องมีเทปติดมาแบบนี้ เทปตัวนี้เรียกว่าเทปกันช็อตนะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้ประกอบอ่ะมันยังไม่ได้ติดกับโครงของจอใช่ไหมโครงของตัวเครื่อง มันก็เลยไม่เกิดการช็อตนะ ดังนั้นในการประกอบเลยต้องเช็คว่ามันมีตัวเทปกันช็อตไหม แล้วอันที่สองสำคัญเลยคือตัวนี้ครับกาวเนี่ย บางท่านใช้กาวที่แถมมากับจอแบบนี้เลยนะครับ กาวตัวนี้บางทีเนี่ยมันมามันเหลวมากนะครับ พอเรา ติดลงไปที่จอแล้วไปติดกับโครงเนี่ยนะครับ ตอนเรากดจอลงไปจอมันจะไหลเข้าตรงเนี้ย มันจะมาทำให้ตัวนี้เกิดการช็อตนะครับ ซึ่งปกติอะถ้าเป็นช่างทั่วไปเขาจะไม่ใช้กาวกาวที่แถมมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นในการที่จะเปลี่ยนเราจะทำยังไงทีนี้ เราจะต้องหากาวที่เป็นกาวอย่างดีมาติดนะ อ่า ก็เนี่ยครับลักษณะแบบนี้ หรือถ้าไหนที่ได้แถมมาลักษณะแบบนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้นะ แต่ถ้าหลอดหลอดสีขาวที่ผมไปดูเมื่อสักครู่เนี้ยอันนั้นคือใช้ไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น ที เจ็ดพัน นะครับ ที เจ็ดพัน เป็นกาวดำ กาวดำตัวนี้มีประโยชน์ยังไง อันแรกเลยเวลาเราติดลงไปแล้วนะครับ มันจะไม่ไหลเข้าจอนะครับ ไม่ไหลเข้าจอ แล้วที่สำคัญเลย เวลาเราประกอบจอลงไปเนี่ยนะครับ มันจะป้องกันแสงลอดด้วยนะครับ เพราะมันเป็นกาวดำเห็นไหมนะครับ นี่คือลักษณะของกาว อ่า เวลาเราติดลงไปมันก็จะโอเคเลยนะครับ กาวมันก็จะไม่เหลวจนเกินไปนะครับ มันจะไม่ข้นจนเกินไป ก็คือมันจะทำให้เราทำงานได้โอเคอะแต่ถ้าท่านไหนสั่งจอแล้วใช้กาวตัวนี้เลยเนี่ย ความเสี่ยงที่จอจะดับในตอนประกอบเนี่ย น่าจะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า ดังนั้นถ้าไหนที่ไม่มีกาวตัวนี้ก็แนะนำให้สั่งเพิ่มนะ หลอดหนึ่งไม่แพงครับ หลอดหนึ่งประมาณสัก สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท ไม่เกินเนี้ย อีกปัญหาหนึ่งที่หลายท่านถามมานะครับ ตอนเราประกอบจอลงไปแล้วนะครับ ปรากฏว่ากดเปิดเครื่องไม่ติดเกิดจากอะไร อ่า ท่านต้องเข้าใจก่อนว่าตอนที่เรายังไม่ได้ประกอบเครื่องเนี่ย แผงวงจรมันลอยอยู่นะครับ มันไม่ชนกับสวิตช์นะ ดังนั้นเวลาเรากดเปิดเนี่ย มันเปิดยังไงมันก็ไม่ติดครับ ถ้าเรายังไม่ขันน็อตนะ หรือเราไม่ได้กดไว้เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยครับ ขาของไอตัวแพรสวิตช์อ่ะ มันจะต้องชนกันมันถึงจะเปิดติดได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอกับมือใหม่นะ มือใหม่นะครับ ที่มาดูคลิปแล้ว เอ่อ ลองทำดูปรากฏว่าเครื่องเปิดไม่ติด หรือว่าทำยังไงก็ไม่ติด ทั้งที่ยังไม่ได้ขันน็อตอ่ะนะครับ อ่า คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะนะครับสำหรับท่านไหนที่มาดูมาเยี่ยมชมสำหรับท่านที่เป็น มือโปรมืออาชีพอยู่แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นคลิปแนะนำเพิ่มเติมเนาะสำหรับมือใหม่ที่มาเปลี่ยนจอด้วยตัวเองกัน โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ